เนื่องจากมันเป็น wet race นะครับสภาพถนนชื้นแฉะ ก็เลยลดจาก ยี่สิบ มาเหลือ สิบห้า การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ โตโยต้ามอเตอร์สปอร์ต สองพันสิบหก ใน โตโยต้า วีออส Lady ครับ สนามเก็บคะแนนที่สาม แชมป์ในรุ่นนี้จะได้รถโตโยต้ายาริสไปหนึ่งคันธงเหลืองแดงให้เห็นให้รู้ว่า สภาพถนนหรือ track ลื่น เอาละรอบนี้กำลังจะกลับเข้ามารอบที่สอง ตอนนี้เราจะเริ่มที่จะ สู่ กิโลกรัมร้อยเมตรสุดท้ายในรอบ เอาละครับ safety car pace car เริ่มชะลอถอยหลังไปบ้าง เริ่มช้าลงตอนนี้สะบัดกันซ้ายขวาฮะ เพื่อตรวจสอบความลื่นไหลของ track เป็นซ้ายขวาเล็กๆแต่ก็ถ้าใช้ความเร็วก็ พอได้เพราะว่าตรงนี้ยังมีการเชื่อมต่อระหว่างผิวถนน เอาเราเริ่มชะลอแล้วครับ เดี๋ยวดูการปล่อยนะครับถ้าพร้อมสนุกเลยนะฮะ แย่งชิงละตอนนี้ทำเป็นสองแถวแล้วครับ ตามตำแหน่งสตาร์ทนะครับ เอาละ มาแล้วมาแล้ว safety car เข้าแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหหัวถงหัวแถวเอาละ เข้ามา แล้วดูการช่วงชิงเลยฮะ อ่ะมาเตรียมพร้อม สัญญาณไฟเป็นไง ออกสตาร์ทมาแล้วนะครับ ออกสตาร์ทมาเอาละมานามิกับชันชนกครับ มานามิเข้าไปก่อน ชันชนกสมไทยโบนะ น้องฟ้า อ้าวเกิดอะไรขึ้น อ้าวหมายเลขยี่สิบสี่ฮะ วิภาพรลอยเมฆนะ สีแดงดำ ออกมา โคบาชิมานามิครับ ยังอันดับหนึ่งครับพัชนกต่างขึ้นมา สองไทยเหรียญทองรอจังหวะอยู่ครับ ยิ่งตามนี่ฝนละอองฮะ ทำไมต้องใช้ปัดน้ำฝน เราจะเห็นอยู่แล้วนะครับว่ารถเวลาวิ่งปัดน้ำฝนนี่ชัดเจนมาก ใสครับ ออกมาหนึ่งสอง ดูครับจะไหวนะครับระหว่างนักแข่งไทย กับนักแข่งญี่ปุ่น ซามูไรกับอีดาบครับ ปลาดิบกับปลาล่า อ่า เอาอ้า มาไงมาไงไล่กันมา โบนัสไล่ตามมาดับสามครับน้องฟ้าดับสี่ นิโมโตะอันดับห้า นาตาลี อภิสาพรขึ้นมาแล้ว โอ้ เข้าไปดู โอ้โหเบรกกันนิดนึงครับ ปรากฏว่า ซานิหลุดแล้วก็ วิภาพรลอยเมฆก็เข้ามา โดนกัดเดียวสบายครับ ระบบ จี โอ เอ เนี่ยฮะ ระบบตัวถัง อามีธงเหลืองคู่ให้ระวังมากๆลูกศรชี้ แล้วจะมีธงอีกหนึ่งสีจะดูก่อนว่า เป็นธงสีชมพูหรือเปล่า ถ้าสีชมพูขึ้นมีกำหนดความเร็วเลยนะครับไม่เกินสามสิบเอามีกับสองครับ ไล่ล่ากันตอนนี้คู่เดียวเลย มานามิกับพันชนกครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดกับสามสิบเก้า แชมป์สองสนามหมายเลขสามสิบเก้ากำลังไล่ โคบาชิมานามิ จากแอดวิดเรซิ่งทีมเรสเดน ส่วนพยนต์นั่นก็มาจากโตโยต้า ไดเรนเอสพีเอ็นบางนา โอ้โหเห็นเลย นี่ดูประกบติดเลยนะฮะ ประกบติดมาเลย เตรียมเตรียมเข้ามาครับเตรียมไล่กันอยู่ สวยสวย โอ้โหรอบกว้างครับโค้งขวาลึกๆทางด้านหน้า ยิงยาวเลยนะช่วงนี้ โค้งกว้างมา อ่ามีความเร็วอยู่ครับรถกำลังกู้ภัยอยู่ ตอนนี้ขับบล็อกในฮะ ตอนสองเด้งครับเอาละช่วงนี้ยาวเลยฮะ จากตรงนี้นี่ต้องบอกว่าสามารถใช้ แรงม้าได้เต็มที่ครับหนึ่งร้อยเก้าแรงม้า ระบบวาล์วแปรผันเลยฮะ อยู่เทิร์นขวาครับ มาในกลุ่มนี้กันบ้างครับอ้าวไล่กันใหญ่เลยตอนนี้ โบนัสมา อ่า ตอนนี้หมายเลขสามสิบเจ็ด นิสาธรครับตามมาด้วยนาตาลีเดวิส แล้วก็ซานีครับ โอ้โหสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด กลุ่มเดียวกันเลย ยังซิกแซกอยู่ครับยังซิกแซกอยู่ฮะ ไล่ในกลุ่มหลังเนี่ยครับแม่สามสิบเจ็ดหกสิบเก้ายี่สิบสอง มาแล้วน้องฟ้า ที่มัคคพรเรืองรองต้องนาตกมาเป็นอันดับห้ามีมาบอกขึ้นมาเป็นอันดับสี่ วิสาธรกระปาลนนท์อยู่อันดับหกครับ นาลียังอยู่อันดับเจ็ด ซานีอันดับแปด ตอนนี้ผ่านไปสามรอบ อันดับยังเป็นมารามิครับจาก แอดบิเรซิ่งทีมนักแข่งสาวจากญี่ปุ่น อันดับสองเป็นธัญนกจำเริญสุขาวัฒนะ อันดับสามโบนัสครับสองไทยเหรียญทอง อันดับสี่นักแข่งจาก ญี่ปุ่นเหมือนกันมิโมโตะ อันดับห้า ทีมมกพรเรืองรองรัตนาอันดับหกนิสาธรกุลปาลานนท์อันดับเจ็ดนารีเดวิสครับอันดับแปดสนิวิภาพรพิจิตราการ จากโตต้าสตาร์ทีม เอาละครับออกมาแม่ โอ้โหใจ อ้าวโดนสามตำแหน่งเลยโอ้โหจะแซงที่มัคคพร พิสาธรโดนสามตำแหน่งเอาคืนครับ เอาคืนนะตอนนี้ ป๊าบแหม กว้างๆลื่นๆสบายมาก นี่เป็นสาวมือใหม่เลยนะสามพันหลังนามาลวีแข่งมาสี่ปี หมายเลขหกเก้าเนี่ยครับแอดบิสครับจากลุกเซอร์วิสทีม โอ้มีโมโตแย่เลยตอนนี้ อ้าวเสียบมาซ้ายได้สำเร็จหรือไม่น้องฟ้า สองก็ยังไม่เลิก จะอย่างนี้จะจบหรือเปล่า สองหนึ่งสามเก้า เหลือสิบเอ็ดรอบ ผ่านมาแล้วสี่รอบครับ ผลลื่นครับเวลาดีสุดนั่นเป็นหนึ่งสองเก้า The Best ก็เป็นรถหมายเลข ดูนะสามสิบเก้าอ่ะหนึ่งสองเก้าสามศูนย์ หก เวลาดีสุดต่อรอบอ้าวระยะเริ่มห่าง โอ้ยกลุ่มนี้นี่เยอะจริงๆฮะ อ้าวสลับสับเปลี่ยนกันไป แม่ โอ้ยหลบไม่ได้โอ้โห เลื่อยลงมา แม่ เอาขวางเข้าไป สามสิบเจ็ดหลุดลงมาได้ นาตาลีหลุดลงมาครับ มิโมโตะ ดูก็ออกมา โอ้ออกไปแรงหลบครับแล้วก็หักออก ไม่ให้โดนรถไวครับนาตาลีมันตุ้มนิดหน่อย ออกไปได้ เอาละน้องฟ้ากับโบครับตอนนี้ ดูท่าน้องฟ้าจะไม่ค่อยชอบถนนลื่นๆนะ น้องฟ้าจะไม่ค่อยชอบถนน สามสิบเจ็ดแดงขึ้นมาอันดับห้า ยี่สิบห้าน้องฟ้าเอาไงเอ่ย น้องฟ้าแกพยายามอยู่ฮะ มาโอ้นาตาลีอาตาลีกับซานิ ออกมายังเป็นลายโอ้นาตาลีกับโอ้ยไม่เลี้ยวครับมาเบรกอยู่ฮะใช้ได้ถอยหลังเข้าไปใหม่ แม่ นาตาลี เกือบจะไม่เลี้ยวซะแล้ว มาแล้วครับซานิ ซานิปีนี้สนามนี้แข็งแรงมาก ขนาดที่กระโดดรถเต้นกันนะ วันนี้ยังขับรถได้แข็งแรงมากสำหรับหมายเลขยี่สิบสองนิพาพร มาลีหักเข้าไปครับตามปั๊บซานิหลบกว่าโอ้ซานิต้องถือว่าไวมาก เดี๋ยวนี้ซานิไวฮะ เอาละสิตอนนี้ทีมมัคคพรเรืองรองโอตา ขึ้นมาประกบติด จะได้เหรียญทอง มีสามตำแหน่งครับ น้องฟ้าพยายามจะขึ้นขวาอันดับสามไม่สนุกละหนึ่งกับสองเป็นไง สามสี่ ก็สนุกแบ่งเป็นคู่ สามสี่ห้า ออกมาทางซ้ายน้องฟ้าเตรียมที่จะเข้าโอ้โห โบนัสบอกไม่ได้ยิงตำแหน่งนี้เรารู้โบนัสยังไง โอ้โหซานี่เอาแรงครับ ซานี่จริงจังมากเที่ยวนี้ บูเหมือนกันนะบูเหมือนกัน เอ๊ะหนึ่งกับสองยังไงตอนนี้ เหลือห้ารอบหรือแปดรอบครับอ้าว นาตาลี ปั๊บ โอ้ ไล่ครับไล่สุกครับ อันดับสามนี่แหละครับระหว่างแปดแปดกับสองห้า คู่นี้แบ่งเป็นคู่เลย มาอยู่เทิร์นขวากว้างๆสุดทางตรง แล้วก็ ยังไม่สำเร็จฮะ อันดับหนึ่งกับสอง มานามิ พันธนก ตามอย่างเดียวนี่ตอนนี้ต้องบอกว่าตามไม่ติด ตามไม่ติดนี่ต้องทิ้งระยะห่างนี่ ต้องบอกว่า ตอนนี้จะกระโดดเลย ไปผิดกันอย่างแรงครับ เอาเกือบชนถังแล้ว นั่นแน่ อ้าวเกิดอะไรขึ้นซะนี้ เอาไปต่อโอ้ย ยูเทิร์นที่สำคัญมาเลย เอาจะน็อกรอบแล้วครับ นาตาลีที่เดิมเลยฮะ หนึ่งกับสอง เหลือเจ็ดรอบ ผ่านครึ่งทางมาแล้ว สะบัดซ้าย เดินคันเร่งยาวๆเลยครับ สำคัญสำหรับของรถ วีออส ช่วงล่าง เรียกว่าคุณสามารถใช้ฟอร์วิลได้เลย รถมันไปได้ทุกที่เลยครับแต่คนที่มาโอ้ วีออสนี่จะวิ่งได้อย่างเดียวไม่ใช่ไปได้ทั่วเลย พันห้าร้อยซีซี ร้อยเก้าแรงม้าพลังเหลือเฟือครับนั่งในสี่คนสบายๆครับในตำแหน่งที่นั่งสบายมากในการไกลๆสี่ห้าร้อยโลกรุงเทพ เชียงใหม่หรือเชียงใหม่กรุงเทพสบายมาก แวะเติมมันกินกาแฟอย่างเดียวครับ จะไม่ค่อยเข้าระยะเริ่มดีขึ้นมาหน่อยฮะในรอบที่เก้า แต่ก็ยังฉากอยู่ฮะแม่ footwork ไกลเกินไปสำหรับนักจัง ทันชนก อีดาบยังไล่กำลังไล่ล่าซามูไรอยู่ เดี๋ยวแน่นะมันมีสนามนี้ เวลามาก็มาอันดับหนึ่งด้วย ในการหาตำแหน่งสตาร์ทนี่ก็ถือว่า ถือว่าสวยครับสวย ห้ารอบ อ๋อด้านซ้ายไปโดนถังก็โดนกัดเดียวมาหน่อย มามิโมโตะตามขึ้นมาแล้ว มิโมโตะขึ้นมาแล้วนะครับ มาประกบติดกับ แนน คู่นี้เจอประจำนะสามเจ็ดกับสามสาม สองสนามที่แล้วก็เจอกันอย่างเงี้ยฮะ สานี้ยังประคองรถอยู่ครับ ไล่ขึ้นมาติดกับมิโมโตะจะเอาตำแหน่งคืน รุ่นนี้มีสามถ้วยแยกกันหน่อย อ้าวนาตาลี โดนนู่นโดนนี่ตลอดตอนนี้เป็นไงบ้างครับคิว กำลังตรวจสอบ อ๋อมาแล้ว นี่มอตกกดดันนะครับ กดดันลุสาทองแล้ว ตอนนี้ก็ตามอยู่ ตอนนี้ใกล้ขยับเร็วหน่อย ตอนนี้ก็ไม่ยอมนะครับ หลังจากพลาดให้ตำแหน่ง มีมอเตอร์เจ้าคืนอีก ช่องทางพอไหม ไม่พอฮะ นอกรอบแล้วเนี่ยตอนนี้เบอร์ยี่สิบเอ็ดมาประกบท้ายใช่แล้ว จะมีการนอกรอบแล้วครับออกขวามาเลยครับมานามิ ออกขวามา เป็นไงก็จะเข้ายูเทิร์นใครก่อน ญี่ปุ่นด้วยกันญี่ปุ่นด้วยกัน แซงขึ้นไป นอกรอบ มีธงฟ้าแล้วครับมีธงฟ้าแล้วหมายเลขสามเจ็ด สามสาม ยี่สิบเอ็ดมาแล้ว สามสิบเก้าเริ่มติดครับในช่วงที่ เป็นรถนอกรอบ ถนนไม่แคบครับ ไปดูช่วงยาวอ่ะ โอ้โหอะไรขึ้นไปได้ นอกรอบสามสิบเจ็ดไปแล้วครับตอนนี้เหลือสามสิบเก้า อาบขึ้นมา ตอนนี้มีธงฟ้า ให้หมายเลขสามสิบเจ็ดครับสามสิบเก้ามาแล้วครับ จะเป็นการนอกรอบ นี่ผู้นำครับ น้องฟ้าอาหลอกออกไป ถือว่ารถเร็วกว่าแล้วก็แซงนอกรอบ ผ่านไปสิบสองรอบครับเหลืออีกสามรอบผู้นำจะเป็นหมายเลขยี่สิบเอ็ด ไอบิดและชิงทีมเรสเดน โคบายาชิเมียมานามิ นี่ครับผู้นำนะ โอ้ถือว่าขับหิมะแน่นอนนะอย่างนี้ถือว่าอยู่ญี่ปุ่นนี่ขับหิมะเก่งแน่ เจอฝนลื่นๆนี่ ไปสบายเลยครับ นักแข่งญี่ปุ่นก็ไม่ได้บอกว่าเจอลื่นๆอย่างนี้ไม่ ไปยาวเลยไม่ไป แสดงว่าชอบมาก ชอบฝนชอบหิมะอยู่ญี่ปุ่นเขาขับหิมะบ่อย ญี่ปุ่นนี่ฝนตกได้ตลอดเวลา ช่วงหน้าฝนนี่อย่างนี้เหมือนบ้านเราเลยแป๊ะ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 เลยครับ นั่นจะจะแซงนอกรอบอันดับสามโอ้โห เร็วจริงๆขอบอก โอ้สามเจ็ดสามสามสองสองนี่ แถวเดียวกันอ่าซานิพยายามจะขึ้นขวาครับ นิดเดียวเอาหมายสู้กันต่อมันมากน้องฟ้าบอกไม่เป็นไรอันดับสี่ สามเจ็ดสามสามที่สองครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดกำลังจะเข้ารับ ป้าย final lap รอบสุดท้ายแล้วครับสำหรับหมายเลขยี่สิบเอ็ด ระยะความเร็วของรถ ความแรงนี่ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับรถหมายเลขยี่สิบเอ็ดเลย รถดี ขับสะอาด ลื่นสบายมาก นักจังบอกว่ากลัวมากถนนลื่นๆคงจะต้องประคองไป เอาคะแนนเก็บไว้ก่อนเพราะว่า สิ้นปีใครคะแนนเก็บมากสุดก็ได้โตโยต้ายาริสไปหนึ่งคัน พร้อมกับเงินรางวัลประจำสนาม เป็นการแข่งขันรายการเดียวที่มีเงินรางวัลมากที่สุดและของรางวัล สำหรับแชมป์ เอาละครับระยะทางไม่ถึงกิโลแล้วครับสำหรับมารามิ นัดจังก็ประกอบเข้ามาอยู่เท่าที่เห็นแต่ว่าไม่สามารถขึ้นได้ นี่ครับแอดบิทเรซิ่งทีมเรสเดนต์ ซามูไรกำลังจะ ตัดริบบิ้นเพื่อ รับชัยชนะ หนีการไล่ล่าของ อีดาบเรา ยี่สิบ สิบแปด สิบเก้า สิบหกมาแล้วครับ กว้างๆมาเรียบร้อยครับมานามิครับ ตามมาด้วยทันชนกเจริญสิทธาพัฒนะ สมไทยเหรียญทอง หญิงพรเหลืองรองรัตนา วิสาทรสุรปารนนท์ ชิโมโตะวิภาพรทิติธนาการ สิบห้ารอบจบเรียบร้อยครับสำหรับ โตโยต้าวีออสเลดี้ครับในรายการโตโยต้าไลฟ์มอเตอร์สปอร์ตสองพันสิบหกที่สนาม กีฬาเจ็ดร้อยปีสมทบเรือเชียงใหม่ ในรุ่นต่อไปนี่ สนุกมากๆ